แล้วก็ ไม่เกี่ยวไม่ถูกขนาดนั้น
ก็มาสอบถามได้ครับเพราะว่าเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำที่ดีมากๆหรือว่าใครที่
เออ ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันอาจจะมีในอนาคตก็ได้บางที
ต้องตรวจผิว
ต้องตรวจครับต้องตรวจต้องตรวจ
เนี่ยไหนๆพูดเรื่องตรวจให้พี่เข้มพูดเรื่องของนะคะการตรวจผิวหน้าจะนัดโตนิดนึงค่ะ
จานัทโป ครับผมตอนนี้ตรวจฟรีนะครับเรามีอยู่ 17-18 เครื่องข้างบนนะฮะแต่ว่าเราเอาลงมาข้างล่างประมาณ4 เครื่อง
สี่เครื่องใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ตรวจดูได้ว่าเราอยากจะ บำรุงรักษาตรงไหนนะครับผมในใบหน้าของเราบางคนอาจจะกำลังจะมีนะครับกำลังจะมีพวกกะ แดดกะร้อนกะอะไรนะกะสีแดงอ่ะเขาเรียกว่ากะใช่ไหม
อ่ะ กระถูกแล้วค่ะฝ้า
กะฝ้า กะพวกฝ้าพวกริ้วรอยต่างๆหรือว่าสิวต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาตรวจที่จานัทโปรได้นะครับตัวนี้ก็จะสแกนได้ล้ำลึกมากๆโดยที่ทุกคนนะครับไม่ต้อง
กระฝ้า
ล้างเครื่องสำอางนะครับผมก็สามารถตรวจได้นะครับตรวจได้แม่นยำมากๆเลยสำหรับตัวจานัทโปรนะครับ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาตรวจแค่แป๊บเดียวด้วยใช่ไหมคะ
60 วินาที
หรือเทียบเท่ากับตีเป็นกี่นาทีคะ
1 นาที
1 นาที
หนูกำลังโฟกัสกับการทำเล็บ
อุ้ยทำเล็บฟรีด้วยนะที่งาน
หนูมองว่ามา
เฉพาะลูกค้ายูเรนัสที่แบบว่าเปิดคอร์สกับเราได้ทำเล็บเจลฟรีด้วยสวยๆ
เอ้า
นี่เลย
เหรออันนี้คืออุปกรณ์การทำเล็บเหรอครับ
ใช่คุณเห็นเป็นอะไรคะคุณเห็นโต๊ะสนุก หรือว่าเห็นเป็นอะไรเอ่ยอุปกรณ์ทำเล็บ
รู้สึกว่าเริ่มครบวงจรขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วอีกสักพักเราจะมีเตียงสระผมด้วยซาลอนไปเลยอันนี้เรา มีคนอยากสระผมเหรอคะ อ๋อเขากรีดร้องเขาบอกว่าให้หันไปทางนู้นหน่อย
อย่าหยิกกันนะฮะมัน ตกใจ
โอเคก็คืออ่ะแวะมาตรวจสุขภาพผิวหน้ากับเราได้เพราะว่าเราจัดกันจนถึงวันที่
ครับ
23 สิงหาก็ตรวจผิวหน้าฟรีอย่างที่คุณเข้มกับคุณมุกดาบอกเลยว่าคือไม่ต้องแบบว่าลบเครื่องสำอางออกด้วยนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ในส่วนของการตรวจสุขภาพเนี่ยลูกค้าก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆถูกต้องไหมคะคุณเข้ม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไร
ไม่เสียตังค์ซ้ำซ้อนเนาะ
ใช่ครับผมไม่เสียตังค์ซ้ำซ้อนเราระวังดีกว่าแก้ไขก่อนที่จะมาต้องมาเสียตังค์เยอะกว่าตอนที่มันมีไปแล้วอะไร
ค่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยไปหลายสาขาของยูเรนัสคลินิกมากเลยเรียกว่าร่วมงานกันมายาวนานมากๆหลายปีมากๆอันนี้ก็คือเป็นวันนี้ค่ะก็คือเปิดบริการอย่างเป็นทางการด้วยสำหรับเปิดช็อปของเราเดี๋ยวอวยพรอะไรให้กับทางยูเรนัสคลินิกสาขาเซ็นทรัลเชียงรายกันสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะใครก่อนก็ได้ค่ะคุณมุกดาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะมุกก็ขอให้ยูเรนัสคลินิกนะคะมีลูกค้าเยอะๆแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปก็เพิ่มสาขาไปเรื่อยๆเหมือนเคยทุกครั้งที่มาก็ขอให้ประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเข้มนะคะ
อันนี้เป็นสาขาที่ 23 นะครับ 23 ของยูเรนัสคลินิกนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ
4 ปี 25 สาขา ครับใช่ครับ 4 ปี 25 สาขานี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีแล้วครับว่าลูกค้าทุกท่านนะครับผมให้ความไว้วางใจนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ยูเรนัสคลินิกนะครับผมมีลูกค้าเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ มีสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่มุกบอกครับ
ค่ะ
จริงๆถ้ามาที่นี่คุณจะได้ดูแลตัวเองแบบเต็มที่มากๆเลยครับ
ใช่แล้วทั้งผิวหน้าแล้วก็หุ่นรูปร่างเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ช่วงท้ายนี้ค่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ได้ฝากอะไรหรือว่าผลงานใดๆให้กับชาวเชียงรายหรือว่า FC แฟนคลับวันนี้ที่มาได้ติดตามคุณตรงนี้บ้างไหมคะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ ก็ MV ที่เพิ่งปล่อยไปค่ะ
ค่ะ
เป็นเพลงของพวกเราทุกคน
อืม
ไม่ต้องพูดก็รู้ว่ารักค่ะเพิ่งออกไปทำกับพี่หนิงปณิตาเข้มแล้วก็
ค่ะ
ภาษาใจหรือเปล่า ใช่ป่ะ
ฮะ
เพลงเราชื่อภาษาใจ
ภาษาใจ ไม่เป็นไร
เฮ้ยขอโทษ
<laughs> ทำงานเยอะไงก็อาจจะมีลืมบ้างอะไรบ้างนะคะ
ฮะ บูลลี่มาก <laughs> ดูบูลลี่ครับภาษาใจครับก็เป็นโปรเจกต์ร่วมๆกัน
ค่ะ
หลายคนครับก็จะมีเข้มมีมุกมีพี่เปรี้ยว
หลายคนเลย
ยูโร น้องมิลินพี่เบน
ค่ะ
นะครับก็เข้าไปฟังกันได้ที่ YouTube ของพี่หนิง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเขาไปฟังในตรงนั้นได้
ถูกต้องครับ
แล้วจะมีโอกาสได้แบบว่ามาร้องบนเวทีของยูเรนัสบ้างไหม
มีครับมีจริงๆตั้งใจว่าจะเอามาร้องที่นี่
อือฮึ
เลย
ค่ะแต่
ไม่แม่นฮะ
ยังไม่แม่นเนื้อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบร้องกันหลายคน
อ๋อมันต้องมีสลับบทกันร้องด้วยแต่ละท่อนไม่เหมือนกันด้วยแต่ละท่อนร้อง
ใช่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  ใช่ใช่แต่ว่างานหน้า
ค่ะ
ร้อง
ร้องเลย
เข้มร้อง
ครับ
แน่นอนฮะคนเดียว
เข้มร้องเลย
เข้มร้องได้อยู่แล้ว
ก็คือสามารถ
มุกเต้นเข้มร้อง
เดี๋ยวดูกัน คุณ
ได้อยู่แล้ว
โยนงานยากให้เขาด้วยนะให้เขาเต้นปกติเขาไม่เคยเต้นนะให้เขาถนัดร้องคุณถนัดเต้นมากกว่าใช่ไหมเอาไม่ได้เหมือนกันเหรอร้องก็ไม่ได้ด้วยใช่
ใช่
ร้องก็ไม่ได้
ไหมไม่ถนัดเหรอ
เขาเต้นได้เต้นได้เพราะในเพลงก็จะมีเต้นลองเข้าไปดูกันนะครับ
เต้นได้ มีท่าด้วย
ภาษาใจครับลอง
search ได้เลย
ใช่ใช่
นะคะเอาละค่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับผลงานของทั้งคู่นะคะแล้ว
ยังมีฮะยังมีอีกยังมีอีกนี่ฮะยังมีอีก
มีอีกเหรอมีอีกเหรอมีอีกเหรอเกือบจะปิดแล้วนะจะปิดเวทีแล้วนะอ่ะเริ่มค่ะ
ครับผม
ค่ะมีละครไฟน้ำค้างค่ะอีกเรื่องแล้วก็มีโปรเจกต์ซีรีส์อีกอันหนึ่ง30เพิ่งเริ่มต้นค่ะ2เรื่องค่ะฝากติดตามมา
ครับผม
ค่ะ
ด้วยค่ะ
เริ่มละค่ะ
ครับของเข้มก็มี ปิดไปแล้วละคร ฟ้าพยัคฆ์ ภาพยนตร์ Why We Love แล้วก็กำลังถ่ายเมืองแก้วครับ
ครับผม
2 ปีแล้ว
ใช่เพราะว่าถามกันตลอดว่าเมืองแก้วก็คือจะได้ยินว่าถ่ายทำอยู่ตลอดเลยเมืองแก้วมันก็ยังไม่ได้ปิดกล้องใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่า ยังครับยังเรา
เหลืออีกหลายซีนไหมหลายตอนไหม
ถ่าย ไม่เยอะไม่เยอะเรารักกันไม่อยากแบบ
ไม่เยอะ คือไม่อยากให้ปิดกล้องไม่อยากให้ถ่ายเสร็จก็คือชิวๆมาถึงถ่ายปุ๊บถ่ายแค่ 30 นาทีอ่ะกลับบ้านแค่นั้นพอ
ถูกถูก ถูกครับ ใช่ใช่ เจอกันสาม พอ ใช่เจอกัน 4 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งเดือนละครั้ง
ก็ ถ้า เท่านั้นไม่รีบไม่ร้อนแต่
ใช่ ถ่ายละครเหมือนนัดกินข้าว
คนดูอยากดูแล้วใช่ไหมคะละครเรื่องนี้เนาะอ่ะไม่เป็นไรอย่างก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะขอบคุณเข้มหัสวีร์และก็คุณ
ครับ ขอบคุณครับ
มุกดานรินทร์รักค่ะจากช่อง 7 HD เดี๋ยวให้ทั้งคู่อยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะลำดับถัดไปเรียนเชิญนะคะคุณสายันรักบุญค่ะผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายนะคะขึ้นมามอบของที่ระลึกค่ะและเรียนเชิญคุณโอ๋ค่ะนิชาภาค่ะตัวแทนจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะนะคะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวขออนุญาตจัดนะคะซีนนิดนึงนะคะขอสองท่านแล้วก็ ท่านผู้บริหารทั้งสองท่านยืนตรงกลางเลยค่ะถูกต้องค่ะแบบนั้นเลยค่ะเดี๋ยว นะคะ
ไม่ไปไม่ได้ก็ซื้อมาแล้ว
โอเคค่ะถ่ายได้เลยนะคะมีทั้งกล้องของทางยูเรนัสคลินิกด้วยแล้วก็กล้องของทางเซ็นทรัลด้วยแล้วก็คลิปวิดีโอด้วยนะคะ วิดีโอไหมวิดีโอไหมจ๊ะอ่ะงั้นลำดับถัดไปเรียนเชิญค่ะนะคะเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมคุณฟ้าใสประบิสดาดูอินค่ะ Miss Universe Thailand 2019 และ Top 5 Miss Universe 2019 ค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะเรียนเชิญคุณเฟิร์สหวังค่ะ Miss Supranational Thailand 2023 และ Miss Supranational Top Model 2023 ค่ะ ขึ้นมานะคะ รับของที่ระลึกเป็น gift set box นะคะ แล้วก็ เขาพยายามจะทำลายสมาธิพิธีกรแล้วนะคะตอนนี้คุณคะ เดี๋ยวค่ะต่อไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้นะคะนางงามทั้งสองท่านค่ะรอด้านข้างสักครู่นะคะลำดับถัดไป เรียนเชิญค่ะนะคะคุณแพรวณิชเรืองทองค่ะ Miss Supranational Thailand 2022 และ Miss Supranational 2022 ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณน้ำตาลชนิตาสวนเสน่ห์ค่ะ Miss Universe Thailand 2016 และ Top 6 Miss Universe 2016 ค่ะขึ้นมานะคะมอบของที่ระลึกเลยนะคะรับของที่ระลึกนะคะจากทางผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยจากทางศูนย์การค้าเองด้วยแล้วก็ทางยูเรนัสคลินิกด้วยค่ะ และเดี๋ยวลำดับถัดไปจะเป็น โอ้ เขารอตั้งแต่เช้าเนี่ยเขารอคุณเนี่ยแก๊งนู้น บินมาใช่ไหมคะ บินมาเนาะมาจากไหนคะมารถทัวร์เหรอเขาบอกมาจากรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กเหรอ มาถึงกรุงเทพเหรอสุดยอดมากเลยลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะคะ มีทางผู้บริหารอยู่ก่อนนะคะขอแบบไม่มี gift set box ค่ะแล้วก็ทั้งหมดทุกท่านค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดเฟรมนิดนึงค่ะเพื่อได้ภาพที่สวยงาม เชิญค่ะ อันนี้แบบไม่มี gift set box ก่อนนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะไม่มีแล้วนะต่อไปนี้จะไม่มี gift set box แล้วเนาะเดี๋ยวขอเป็นแต่ละช็อตแต่ละท่านด้วยนะคะ อันนี้เป็น กล้องของเซ็นทรัลค่ะกล้องของเซ็นทรัลค่ะ สวยงามค่ะต่อไปเป็นคลิปเป็นวิดีโอนะคะนี่วิดีโอของทางยูเรนัสค่ะ โบกไม้โบกมือโอเคสวยงามค่ะสวยหล่อค่ะ mini heart mini heart mini heart โอเค นะคะขอบพระคุณค่ะตอนนี้ทั้งหมดยังอยู่ก่อนนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะด้านล่างนะคะทั้งหมดยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะสำหรับคุณเข้มคุณมุกดาแล้วก็นางงามทั้งสี่ท่านขอช็อตรวมช็อตนี้ด้วยค่ะอีกหนึ่งช็อตค่ะ เชิญค่ะถ่ายรูปกันดูก็คือจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานที่สุด <laughs> คือถ่ายภาพเนี่ยแหละค่ะนะคะบอกเลยว่าเราอยากได้ภาพที่สวยที่สุดเลยนะคะแล้วก็ สามารถเก็บภาพไว้ได้เลยตอนนี้นะคะอันนี้เป็นวิดีโอค่ะ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กจุ๊บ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 โอเค สวยงามแล้วก็ต่อไปเป็นของกล้องภาพนิ่งค่ะของทางเซ็นทรัลค่ะ นี่ของทางเซ็นทรัลนะคะ โอเคลำดับถัดไปนะคะของอีกหนึ่งช็อตเรียนเชิญนางงามทั้งสี่ท่านพักผ่อนบริเวณด้านล่างเวทีคุณเข้มและคุณมุกดาอยู่บนเวทีสักครู่ค่ะ ลำดับถัดไปก็จะถ่ายเป็นในส่วนของรูปคู่นะคะ คุณเข้มและคุณมุกดาบนเวทีค่ะ โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับในส่วนของนะคะงาน grand opening ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ประกาศให้สำหรับชาวเชียงรายได้ทราบกันค่ะว่ายูเรนัสคลินิกของเราค่ะก็ได้มาทำการเปิดสาขาใหม่ที่นี่นะคะกับเชียงรายนะอยู่กันชั้น2ค่ะนะคะมีเพิ่มเติมเรื่องของความสวยงามก็สามารถค่ะนะคะมาพูดคุยปรึกษาขอคำแนะนำได้ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณเข้มและคุณมุกดาค่ะที่ photo backdrop แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ที่ photo backdrop จะเป็นในส่วนของ